อ่านะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะ อ่าอ่าสัตว์เป็นควยอะไรเนี่ยอ่า อ่าพิมพ์ไม่ได้อ่ามันเป็นเหี้ย นี่ครั้งนี้พิมพ์ได้ ครับ กันนะฮะ เอา เจอนะอ่าอ่าอ่า มันเป็นควยครับจำไว้ครับ Minecraft เครื่องนี้กระตุกนะฮะ เอาไอ้สัตว์เอ้ยอ่าได้แล้ว เมาส์เมาส์เมาส์เออเมาส์เมาส์ เมาส์เมาส์ ไอ้สัตว์เนี่ย เชี่ย นะฮะโอเค เชี่ยกูต้องเขียนใหม่เลยสัตว์เอ้ย กัน ฮันเตอร์ครับ เย็ด เล่นจอใหญ่ไม่ได้เฮียแม่ง เจเค โอเค ง่วงนอนแต่ ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวก็ต้องจัดสัก ส่งคอมครับอะไรหรือเปล่า จับจับเออเออไอ้เชี่ยเกิดมา เฮ้ย ไอ้สัตว์มันเกิดกลางทะเลเลยอะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เลย โน โนเกิดกลางทะเลใคร เรือเรือ เฮ้ยตายตายกูตาย อย่าบึ้งอากาศอากาศอากาศ นี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอื้อทันเลย นะฮะ มาลงไปหา โอเค นั่นนะวะ ไอ้เชี่ยเกิดกลางนี่อะไร มันคิดได้ไงเกิดกลางเกิดกลางทะเลวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้เจอเกาะแล้วหรือเปล่า เกาะใต้ทะเลครับผม ไอสัตว์นั่นไหนวะขอมันหายไปแล้วหมด ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่ดีกว่าเริ่มไม่ดีเลยสัตว์ งั้นผมขอเล่นอันนี้แล้วกัน ที่ผมเล่นมาแล้วนะครับ เอาล็อกดาวน์เชีย ผมคอมผมกากนะครับ ช้าที่สุดในโลกเลยเนี่ยเนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นอัศวินในเฮียนี่นะฮะขอทำไมกลัวทำไม โย่มึงเกาแล้วมึงเกาแล้วมึงเกาแล้วมามามาเออ เย้ ไม่กลัวหรอกสัตว์ โอเค เอื้อเอ้าไม่ได้ เอื้อกากหลับ เอื้อกากหลับเอาไม่หลับ กากหลับ กากหลับกากกากหลับ เดี๋ยวเปลี่ยนดาบด้วยสัตว์ ดาบนี้แม่งไม่ดี ต้องทดสอบแบบนี้ครับ คืออะไร เย็ด เฮ้อ มันแตกต่างจากดาบเพชรเลยนะนี่ ยอฟันฟันมันฟันมันโหกระจอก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  กูเหาะได้กูจะกลัวมันทำไมวะโอเค ตกใจหมดสัตว์ โย่ บองแล้วจัน โย มาทำไมมาทำไมกูไม่กลัวกูไม่กลัวอย่าเลย เฮ้ย โย ขอมีอาวุธในตำนานแต่ว่าอย่าเพิ่งใช้ อย่าอยากให้ข้าใช้ใช่ไหมได้ เดี๋ยวมันอยู่ไหนหาแป๊บนึง เดี๋ยววะ เฮ้ยเงียบเงียบดิ จำได้มันอยู่แถวนี้ แล้วมันเอาไปเก็บหมดเลย เฮ้ย ที่ไหนวะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง อาวุธในตำนานนะครับ สิ่งอาวุธที่ผมขาดไม่ได้เอื้อหลับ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  เออโอ้เพียบเลยว้าวโอ้เยอะไปไหม นี่ครับอาวุธในตำนานกูไม่กลัวเลยเว้ยมามา มา มากลัวทำไมกลัวทำไม ชอบ นี่ฟันทางไกลครับฟันทางไกล นี่นี่อาวุธในตำนานอาวุธในตำนานลูกแก้วมหาปลัยรู้จักไหม มองหน้าหาแม่เธอหรือ ฟันแม่งเลยสัตว์ โอ้โห ยีพีกระจายครับตอนนี้สงคราม เอื้อหลับ เอื้อหลับ เอื้อหลับเอื้อหลับเอื้อหลับ เฮ้ยเฮ้ย เอื้อเอ้าเฮ้ยเป็นที่อะไร เอื้อหลับเอื้อหลับ หลับ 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 หลับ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  ไม่ต้องการตีตีตรงนี้เลยยอ ยอโอ้ยตีผิดตีผิดตัวที่เออเออเออโอ้โหเพียบเลยยอ นะครับบอกว่าตอนศึกสงครามมหาวิทยาลัยครั้งนี้ผมต้องอยู่เฉย ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับศึกนะครับ เฮ้ยกูเบื่อว่ะสัตว์ นะครับเราจะปล่อยให้มันสู้กันไปนะครับ เอื้อหลับ เอื้อหลับ เอื้อหลับเอาสัตว์เขียนดื้อใช่ไหมเออตายซะมึง เอื้อหลับ เอื้อกากหลับเอา เอื้อกากหลับ กากหลับกากหลับ กากหลับกากหลับกากหลับ กากหลับ กากหลับกลัวทำไมกากหลับ กระจอก เหยียด ว้าว ภูเขาแห่งตำนานมหาประหลาด เฮ้ยไอสัตว์หมู หมูที่เกิดหมูเนี่ย มันต้องอันนี้ครับโย่ไม่เหาะไอสัตว์ทำไมไม่เหาะ โอ้ยกระตุกกระตุก ไอสัตว์ เอ้ยโอ้ ขอจบการแคสเกมเพียงเท่านี้ครับ